คันนี้คุ้มจริงประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เอส ยู วี อเนกประสงค์เน้นพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางต้องคันนี้เลย Ford EcoSport รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า ไทเทเนียม ปี สองพันสิบแปด ออกรถ ศูนย์ บาท สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัดได้นำรถ เอส ยู วี ห้า ประตูนะครับ รถอเนกประสงค์นะครับพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากนะครับต้องคันนี้เลยนะครับ Ford EcoSport นะครับรุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า ไทเทเนียมนะครับปี สองพันสิบแปด เลยนะครับคันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับรถใช้งานมาแล้วนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มจริงนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึงนะครับ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับขายถูกๆเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มจริงนะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของ Ford EcoSport คันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องมีเงินดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับผ่อนสบายได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศนะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติไวนะครับได้รถชัวร์นะครับอยากได้รถมือสองดีๆสภาพสวยๆนะครับนึกถึงศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับนัดมีใบการันตีการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทตรวจสภาพวันทูคาเลยนะครับการันตีรถ Ford EcoSport คันนี้นะครับที่นัดได้นำมารีวิวนะครับ การันตีรถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Ford EcoSport ตัวท็อปสุดคันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ดูกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ด้านล่างนะครับ กันชนนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับชายกันชนล่างนะครับตกแต่งด้วยสีดำด้านนะครับพลาสติกสีดำด้านนะครับ ระบบไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับระบบไฟหน้านะครับแบบฮาโลเจนนะครับมาพร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้นะครับตัวท็อป ไทเทเนียมนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับมาพร้อมยาง สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาพร้อมนะครับ ชายประตูด้านล่างนะครับทั้งสี่ทั้งสี่บานนะครับตกแต่งด้วยนะครับพลาสติกสีดำนะครับให้ดูสวยงามนะครับ มือเปิดนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับประตูหน้านะครับมีปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีราวหลังคานะครับ ส่วนล้อแม็กด้านหลังนะครับเบรกนะครับจะเป็นเบรกดำนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีนะครับสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เลยนะครับหลังคามีสลูปนะครับคันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่ครอบยางอะไหล่นะครับชุดเก็บยางอะไหล่นะครับตรงนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ Ford นะครับ Eco Sport นะครับ และรุ่นของเขานะครับไทเทเนียมนะครับคือรุ่นท็อปสุดนะครับ ด้านหลังนะครับมีนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับขนาดถอยสี่ตำแหน่งเลยนะครับ สี่ตำแหน่งเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกหลังนะครับ รอบๆคันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมด้านในกันต่อนะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับเบาะสีดำนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ ด้านหลังนะครับผู้โดยสารด้านหลังนะครับกว้างนะครับ ดูแลง่ายนะครับเบาะหนังนะครับ ภายในนะครับหลังคานะครับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ power นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับกดสั่งการด้วยเสียงนะครับตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ ที่ได้มานะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีนะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงของ Ford นะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับรุ่นนี้นะครับ ระบบเกียร์แบบเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับหัวเกียร์นะครับมีที่ปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ แอร์แบ็กนะครับสองใบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับ Ford คันนี้นะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับกระจกฝั่งคนขับนะครับ ปรับขึ้นลงแบบออโต้นะครับ ภายในกว้างจริงๆนะครับ เบาะคนขับนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้เลยนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมปุ่มกด Start Engine นะครับตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับคันนี้นะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลครับไมล์แท้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ภายในสวยนะครับ ตรงนี้นะครับข้างประตูนะครับฝั่งคนขับก็จะมีนะครับสวิตช์นะครับปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็จะมีสวิตช์ กระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวานะครับกดปุ่มแล้วก็ เปิดไฟตัดหมอกได้เลยนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับค่อนข้างกว้างนะครับกว้างขวางมากๆนะครับสำหรับ Ford EcoSport คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจรถ Ford EcoSport รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า ไทเทเนียมคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ด้านล่างนี่เลยนะครับก่อนจากกันไป อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ